กดติดตามท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ หากว่าชอบโปรดกดถูกใจให้กับเรา ขอขอบคุณมากครับ ตอนที่ สองร้อยสี่สิบ งอน เอ้ยเมื่อวานชวนหมดแรงชะมัดเลย ดวงตาของยอนอูตอนนี้เกือบจะกึ่งหลับ ทรงผมเองก็ยุ่งจนแทบจะเป็นรังนก ยอนอูในที่สุดก็ลากสังขารตัวเองออกมาจากเครื่องเล่นเกมมาได้ในสภาพที่ทรุดโทรมขณะที่พระอาทิตย์ได้ขึ้นไปนานแล้ว ที่เขาจะต้องมีสภาพแบบนี้ก็เป็นเพราะพื้นที่โกลาหลใน New World และนี่ก็เป็นชีวิตของนักเล่นเกมที่จะต้องเล่นถึง ยี่สิบ ชั่วโมงต่อวัน โดยที่ได้นอนเพียงแค่เล็กน้อย ไม่เกินเลยนักที่จะพูดว่านี่เป็นการขายสุขภาพเพื่อแลกกับเงิน ความเสียหายทางกายภาพและจิตใจที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่น้อย มันถึงจุดที่ทำให้เขารู้สึกป่วยขึ้นมาได้ด้วยซ้ำ หากว่าได้เห็นอะไรสีแดงๆ เพราะว่ามันจะทำให้นึกถึงลาวาเดือดปุดๆ เรายังไหวอยู่ นี่คือสิ่งที่ยอนอูแตกต่างจากผู้เล่นคนอื่นๆ ผู้เล่นส่วนใหญ่ต่างก็มอง New World เป็นเกมออนไลน์เท่านั้น ในขณะที่ยอนอูมองมันเป็นอีกดังมิติหนึ่ง กี่ชั่วโมง กี่วัน อะไรคือการเสพความบันเทิงกัน ในตอนแรกยอนอูแทบจะลืมวันลืมคืน เพราะว่าเมื่อเริ่มงานแล้วเขาจะอยู่จนกระทั่งมันไม่มีอะไรเหลือให้คอยเก็บเกี่ยว มันเป็นการนำเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีไปแลกมา และเขาก็ทำมันไปแล้ว ทำไมถึงเป็นได้ขนาดนี้กันนะ บางคนอาจจะสงสัยอยู่เช่นกัน แต่นี่ก็เพื่อความก้าวหน้า New World เป็นงานของเขา เขาจะต้องหาทางก้าวหน้ามากกว่าคนอื่นๆให้ได้ เขาต้องแข็งแกร่งเพื่อให้ได้รับสิ่งที่มากกว่าผู้เล่นอื่นจะได้รับ เราไม่มีเวลามาให้เสียแล้ว เราจะต้องรีบไปออกกำลังกายแล้วกลับเข้ามาในเกม แต่แล้วเขากลับได้ยินเสียงจากประตูหน้ากำลังเปิดออก เมื่อหันไปมองจีวอนฮวารังก็เดินเข้ามาพร้อมๆกับเข็นรถเข็นแม่ของเขาเข้ามาด้วย เออมาเยี่ยมเหรอครับ อ๋อ นี่เพิ่งตื่นแล้วเนี่ย ก่อนที่ผมจะรู้ตัวก็ตีห้าแล้วครับ นี่มัน ฉันไม่พูดกับเรากัน จีวอนฮวารังเพียงแต่ยิ้มให้ ตอนนี้จีวอนฮวารังมาเยี่ยมที่บ้านแทบจะทุกๆสองวัน และยังคงเป็นตัวแทนของยอนอูคอยช่วยพาแม่ของเขาไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล เมื่อตอนที่จีวอนฮวารังมาเยี่ยมครั้งแรก ยอนอูก็มักจะร่วมทางไปด้วย แต่แล้วก็ถึงคราวที่จีวอนฮวารังคอยส่งสายตามมาว่า นี่นายจะมาขัดทำอะไร นั่นจึงทำให้ยอนอูต้องแบ่งวันกับแม่ของตนเพื่อไปโรงพยาบาล แม่ไม่ได้กล่าวว่าอะไรแต่สีหน้าก็บ่งบอกว่าชอบที่เป็นแบบนี้ และวันนี้ก็ดูแปลกออกไปเล็กน้อยแม่ของเขานั้นค่อนข้างเงียบและจีวอนฮวารังก็เผยท่าทีงงงเงินเงิน ทำอะไรกันมาครับเนี่ย เออนั่น ฉันว่านายดูท่าทางไม่ค่อยดีนะกาแฟก่อนสักแก้วไหม จีวอนฮวารังพูดแบบนั้นทั้งสามจึงนั่งลงในห้องนั่งเล่นยอนอูนึกอะไรขึ้นมาได้ตอนที่เทกาแฟลงจึงได้เอ่ยถาม เออจริงด้วย เจอที่ผมให้หาไหมครับ หาอะไรเดี๋ยวจ๊ะ เออผมขอให้คุณจีวอนช่วยหาของให้นะครับ คงจะหมายถึงนิวเวอร์สินะลูก แม่ของยอนอูยิ้มให้อย่างเก้กังในขณะที่วางถ้วยกาแฟลงต่ำ พอนึกย้อนกลับไปในตอนนั้นเขายังไม่สังเกตเห็นและยอนอูก็ไม่ได้สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยทางสีหน้าของแม่ก่อนจะพูดกับจีวอนฮวารังต่อ เป็นอีกครั้งที่เขาไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่จีวอนฮวารังคล้ายกับลังเลไปพักหนึ่งก่อนที่จะจะตอบกลับ อืมหลักฐานที่พูดถึงเมื่อก่อนหน้านี้หรือ เขากำลังพูดถึงหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างพันธมิตรกิลเฮอร์มิสและท่าเรือนอกกฎหมาย <laughs> ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพันธมิตรกิลเฮอร์มิสคือตัวการเบื้องหลังของท่าเรือนอกกฎหมาย มันต้องมีร่องรอยอะไรเหลืออยู่ในนิวเวอร์บ้าง ข้อตกลงระหว่างเฮอร์มิสและนากูจักรหรือไม่ก็หลักฐานที่คอยบ่งบอกว่ารับของจากพวกโจรสลัดเหล่านั้น หากมีสิ่งของแบบนั้นหลงเหลืออยู่สักเล็กน้อยมันจะเป็นหลักฐานชั้นดีให้เขายกข้ออ้างความสัมพันธ์ของพันธมิตรเฮอร์มิสกับท่าเรือนอกกฎหมาย ก่อนหน้านี้ยอนอูพบความเชื่อมโยงระหว่างอลันกับศาสนจักรแห่งอังจนเป็นผลทำให้อีกฝ่ายถึงคราวล่มสลายและเหตุผลก็มีผลในนิวเวอร์เช่นกันเป็นเพราะกฎหมายของอาณาจักร ในนิวเวอร์ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นไปได้มันเป็นเกมที่นำเสนออิสรภาพอย่างถึงที่สุดและไร้ขีดจำกัด ในเกมมีทางให้เลือกทั้งเป็นคนธรรมดาหรือช่วยเหลือ เอ็น พี ซี ทำการก่อกบฏต่อต้านราชราชาแห่งอาณาจักร แน่นอนว่ามันเป็นไปได้ที่จะครอบครองกองกำลังทหารเช่นเดียวกัน แต่ถึงแม้จะเป็นไปได้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเรื่องที่ควรทำกฎหมายมีเอาไว้เพื่อรักษาสมดุลของนิวเวิลด์และมันยังคงอยู่เพื่อทำการลงทัณฑ์พวกที่ละเมิด บทลงโทษขึ้นอยู่กับขนาดของอาชญากรรมที่ก่อขึ้น นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมอลันถึงได้สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราได้หลักฐานที่เชื่อมโยงระหว่างเฮอร์มิสกับท่าเรือนอกกฎหมายชะตาของพวกมันจะต้องเป็นเหมือนกับอลัน ถ้าพวกมันถูกตีตาเป็นกลุ่มอาชญากรรมร่วมกันแล้วล่ะก็พวกมันได้สูญเสียตำแหน่งลอร์ดแห่งซิวาน่าแน่นอน เป็นเพราะแบบนั้นยอนอูจึงขอให้จีวอนฮวารังช่วยหาหลักฐานระหว่างการเก็บกวาดท่าเรือนอกกฎหมายแต่แล้วจีวอนฮวารังเพียงแค่ได้แต่ส่ายศีรษะ อืม ไม่ ไม่มีเลย คล้ายกับพวกมันคิดเผื่อสถานการณ์แบบนี้เอาไว้ก่อนละ อืม ก็เหมือนที่คิดเอาไว้นะครับ เรื่องคงจะไม่ง่ายถึงขนาดนั้น แล้วมีอะไรแปลกไปบ้างไหมครับ แปลกขึ้นเหรอ เม็ดเงินที่พันธมิตรเฮอร์มิสใช้ลงทุนกับท่าเรือนอกกฎหมาย น่าจะเป็นเงินจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว พวกมันทำลายหลักฐานจากกองสมบัติของพวกโจรสลัด แล้วตักตวงเอากำไรไป หากว่าท่าเรือนอกกฎหมายถูกยุบ พวกมันก็จะต้องสูญเสียเงินทุนครั้งยิ่งใหญ่ แต่ว่าความเสียหายเท่านี้ไม่น่าจะพอให้พวกมันถอนตัวนี่ อืม ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันเลย ครับ พวกเราชนะ แต่ก็ยังสบายใจไม่ได้อยู่ดี แต่ก็ไม่น่าจะมีอะไรคอยต้องกังวลนี่ ยุทธการการกวาดล้างท่าเรือนอกกฎหมายสำเร็จเรียบร้อยไปได้ดี เราสามารถเปลี่ยนมาเป็นฐานทัพของซาวแทนดานได้ ไอ้เจ้าพวกนั้นจะได้กลับมาใช้ที่นั่นอีกไม่ได้ ฐานทัพงั้นเหรอ ยอนอูเอ่ยถามด้วยความสงสัย ความเปลี่ยนแปลงของซาวแทนดานสำคัญกับยอนอูมาก ซาวแทนดานเป็นหนึ่งในสถานที่ซึ่งยอนอูต้องการสร้างเส้นทางการค้าและสำนักงานการค้าที่นั่น แต่ว่าช่วงนี้เขาค่อนข้างจะยุ่งอยู่กับการล่าพวกเวนดิโก้จึงไม่ได้มีโอกาสได้ถามไถ่ถึงเรื่องราวความเป็นไปที่ซอแทนดาน อ่า นายคงยังไม่รู้สินะ ถึงแม้ว่าแต่เดิมจะเป็นท่าเรือนอกกฎหมาย แต่พอมองชัยภูมิแล้วเงื่อนไขค่อนข้างจะดีไม่น้อยเลย ถ้ำพวกนั้นสามารถบรรจุเรือรบห้าสิบลำได้ เราสามารถใช้อาคารที่พวกเฮอร์มิสสร้างเอาไว้แล้วได้ เป็นเพราะแบบนั้นมันเลยถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นฐานบัญชาการกองทัพเรือแห่งซอแทนดานไป ฐานบัญชาการกองทัพเรือเหรอ ซอแทนดานมีสภาพไม่ต่างอะไรจากเกาะ ต้องการกองทัพเรือคอยคุ้มกัน กระทั่งว่าท่าเรือนอกกฎหมายถูกจัดตั้งขึ้นมาแล้ว พวกเราก็ยังต้องรับมือกับพวกโจรสลัดจากทวีปหลัก หากว่าพวกเราสามารถเพิ่มจำนวนของกองทัพเรือ ท่าเรือที่มีอยู่ในตอนนี้ก็ไม่เพียงพอแล้ว การแยกฐานบัญชาการจากท่าเรือจะทำให้จัดการอะไรๆง่ายขึ้นไปด้วย เป็นดังที่คิดเอาไว้ จีวอนฮวารังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์ มันแตกต่างจากความคิดของยอนอูอย่างสิ้นเชิง ท่าเรือนอกกฎหมายนั้นเป็นป้อมปราการทางธรรมชาติ ถึงพวกพันธมิตรเฮอร์มิสจะคุ้นเคยกับภูมิประเทศแถบนั้นดี แต่ถ้าหากพวกเราเตรียมการเอาไว้ก่อน ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่พวกมันจะเข้าโจมตีมาอีกครั้ง อย่างน้อยก็ดีกว่าท่าเรือปัจจุบันของซอเทนดานเป็นร้อยเท่า เงินทุนไม่ใช่ปัญหา เป็นเพราะผลกำไรที่พวกเรากวาดจากท่าเรือนอกกฎหมายได้มาไม่ใช่น้อยเลย ในตอนแรกจีวอนฮารังก็ลังเลอยู่บ้างที่จะพูดคุย แต่พอคำพูดหลุดออกจากปากไปแล้ว มันก็ยากที่จะหยุด แม่ของเขาที่นั่งเงียบได้ฟังอยู่พักหนึ่งแล้วพลันเลื่อนรถเข็น เออแม่เหนื่อยนิดหน่อยขอตัวไปพักก่อนนะ จีวอนฮวารังสะดุ้งตัวโยน เออเพราะว่าผม อ๋อไม่เป็นไรค่ะคุยกันต่อเถอะฉันไม่ค่อยเข้าใจด้วยเรื่องอาชญากรรมพวกนี้ดูจะสำคัญกับยอนอูฉันจัดการตัวเองได้ แม่ของเขาเคลื่อนรถไปที่ห้องนอน เอ๊ะอะไรกันทำไมแม่ถึงพูดเหมือนกับจิกกัดแบบนี้กันล่ะ ยอนอูหันไปมองอีกคนเป็นการไถ่ถาม เออเออนี่นี่ฉันฉันทำอะไรลงไปเนี่ย จีวอนฮวารังถึงผมของตัวเองก่อนจะพึมพำอย่างคนอับจนซึ่งหนทาง นี่เกิดเกิดเรื่องอะไรกันครับเนี่ย เออคือว่าที่จริงแล้ว จีวอนฮวารังเผยอาการสั่นในขณะที่อธิบายเรื่องราวให้ได้ฟัง เรื่องมันเกิดขึ้นตอนที่จีวอนฮวารังพาแม่ของเขาไปที่โรงพยาบาล ระหว่างทางก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนานกับแม่ของยอนอูจนกระทั่งมีสายโทรศัพท์เรียกเข้า กระดังที่จีวอนฮวารังว่าซอแทนดานตอนนี้อยู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลงท่าเรือนอกกฎหมายให้กลายเป็นฐานบัญชาการของกองทัพเรือ จีวอนฮวารังเป็นผู้เชี่ยวชาญจึงรับหน้าที่นี้อย่างไม่มีทางเลี่ยง หากว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นแม้สักเล็กน้อยกลุ่มทันบนย่อมต้องโทรติดต่อเข้ามา ว่าอะไรนะ การตั้งป้อมมีปัญหาขาดแคลนหรือ ไปปรึกษาอิซาเบลแล้วหรือยัง กลับไปที่ฮามานแล้วเอาวัสดุที่จำเป็นมาจัดทำป้อมให้เรียบร้อยเรื่องนี้สำคัญมากนะ หลังจากที่วางสายโทรศัพท์มันก็ดังขึ้นอีกครั้ง ช่วงที่ยังอยู่โรงพยาบาลเขาต้องรับสายมากถึงหกครั้งและคนที่อยู่ข้างกายเขามาตลอดอย่างแม่ของยอนอูก็อดไม่ได้ที่จะถามขึ้น และนั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของความผิดพลาด อิซาเบลเหรอ ในฐานบัญชาการกองทัพเรือ เรื่องอะไรกันคะเนี่ย เออคุณโซมีไม่รู้จะดีกว่านะครับ จีวอนฮวารังตอบกลับไปอย่างลืมตัวและนั่นจึงทำให้กว่าจะรู้ตัวก็สายเกินมันเรียกคืนไม่ได้แล้ว เออคือคือผมผมหมายถึงมันค่อนข้างซับซ้อนอ่ะคือว่า ไม่เป็นไรค่ะขับรถต่อเถอะค่ะ แม่ของยอนอูตอบกลับเหมือนอย่างปกติแต่ว่าภายในนั้นไม่ใช่อย่างแน่นอนสัญชาตญาณของจีวอนฮวารังรู้ได้โดยทันทีว่าคำตอบของตนทำให้เธอต้องรู้สึกเจ็บปวดเป็นเพราะแบบนั้นเขาถึงกับเงียบตลอดจนกระทั่งมาถึงบ้าน นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมสีหน้าของจีวอนฮวารังถึงไม่ค่อยดีนักตอนที่เข้ามาในบ้าน และนั่นยังเป็นอีกเหตุผลที่ว่าทำไมถึงลังเลที่จะพูดเรื่องนิวเวิร์กับยอนอู นี่ฉันฉันทำอะไรลงไปเนี่ย จีวอนฮวารังตอนนี้เป็นเหมือนกับลูกสุนัขที่โดนดุขณะที่มองไปยังประตูที่ปิดเงียบไปแล้ว ครับผม รู้แล้วทุกคนใครงอน คนปาร์คโซมีหรือว่าแม่ของไอ้เจ้าอาร์คหรือยอนอูพระเอกของเรานั่นเองนะครับ งอนงอนตะลุงตะลุงตำรวจลุงจีวรนะ ลุงนักสืบเก่านะเออเดี๋ยวเราไปต่อกันใน part ถัดไปนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวคงจะเป็น part สุดท้ายสำหรับในวันนี้แล้วนะ ถ้าเกิดว่าอัดเสร็จ แล้วผมก็คงจะเปิดให้ได้รับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับผม ขอบคุณที่อยู่กับผมนายกระเบื้องจนจบคลิปครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย